อุ้ยหนูรีบมากเลยค่ะแต่หนูกินข้าวมาด้วยหนูทำหลายอย่างมาก
อ่ะเพิ่มนะพร้อมนะ
วันนี้มาเปิดช็อปใหม่ป๊อปมา
ช็อปใหม่ของ Pop Mart
ค่ะก็เปิดวันนี้เป็นเรามาเปิดช็อปเอ่อช็อปของ Pop Mart ที่สยามสแควร์นะคะแล้วก็ครบรอบหนึ่งปีของ Pop Mart พอดีเลยค่ะก็ช็อปนี้คือใหญ่มากมีสองชั้นก็คือเอ่อนักช็อปนักสะสมต้องแบบตื่นตาตื่นใจแน่นอนค่ะ
เราเดินครบหรือยัง
หนูเดินแค่แบบชั้นล่างเพราะว่าหนูรีบมาจากอีกงานหนึ่งที่เราเพิ่งเจอกันเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วค่ะ
เขาการันตีว่าช็อปที่นี่ใหญ่มาก
ใหญ่มากเพราะว่าแบบเหมือนในไทยทั้งหมดก็ก็ไปมาแล้วก็ถือว่าที่นี่น่าจะใหญ่ที่สุดใช่
จริงๆจริงๆตัวตัวเราเองอะเราเป็นคนชอบตัวตัว art toy
คือหนูว่าเออก็ชอบค่ะก็แบบคือเวลาเราเห็นอะไรน่ารักเราก็จะชอบซื้อเก็บอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรไปเดินที่เมืองนอกมาก็แบบอยากให้ที่ไทยอ่ะใหญ่มาตลอดวันนี้แบบได้ใหญ่สมใจแล้ว
เออ มีธีมมีตัวไหนที่อยากชอบเป็นพิเศษสำหรับหนูมั้ง
จริงๆหนูชอบเอ่อ Instinct Toy ค่ะแล้วก็จะมีช่วงที่เขามา collab กับ Pop Mart ด้วย
มีซื้อมีซื้อสะสมมาเยอะไหม
ประมาณหนึ่งค่ะ
<laughs> ที่จริงแล้ว
ไปจุ่มกับเจ๊เกล
ใช่ไปจุ่มกับเจ๊เกลจุ่มกับแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบชวาทุกคนก็แบบทุกคนที่อยู่ในวงการการสะสมหมด
เปล่า ว่าข้างในเกิดอะไรขึ้น
อยากรู้วงภาพเหรออยากรู้วงภาพ
อยากรู้ข้างๆวงข้างเกิดอะไรขึ้น
เป็นพี่หว่าหวาค่ะ
แต่คือตอนนี้คือพี่เพิ่งเจอเหนือมาสองชั่วโมงที่แล้ว
ค่ะ
มาถัดไปอีกสองชั่วโมงถึงเหลือแล้วสุดฟัง
ทันหนูแบบว่าเปลี่ยนชุดใหม่แต่งหน้าใหม่กินข้าวแล้วก็มาทำผมใหม่มานี่เลย
ที่จะเหนือเจองานแบบลักษณะแบบนี้บ่อยไหมที่แบบว่าวันนี้วิ่งตั้งหลายงานอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆไม่บ่อยมากค่ะเพราะแบบเหมือนก็เป็นคนคนกลัวแบบไม่ทันเพราะว่าแบบกรุงเทพรถมันก็ติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ส่วนมากจะแบบไม่ไม่ค่อยรับสอนแต่ว่าอันเนี้ยคือแบบเหมือนก็เป็นความชอบเราด้วยแล้วก็งานเช้าก็แบบเป็นหนังเปิดตัวอะไรก็เลยสองอย่างด้วยกัน
ช่วงนี้เป็นไงบ้างในการวิ่งงานในการรับงานอะไรเงี้ยยังเหมือนเดิมบ้าง
เออช่วงนี้ก็โอเคค่ะเรื่อยๆเพราะว่าเหมือนพอถ่ายหนังเสร็จแล้วทุกอย่างก็แบบเหมือนกลับมาปกติเพราะว่าช่วงถ่ายหนังก็จะแบบไม่ค่อยออกงานก็จะเป็นคิวแบบไปอยู่ที่การถ่ายหนังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วอย่างซีรีส์ล่ะ ค่ะ เวลาได้เห็น
ซีรีส์ซีรีส์ซีรีส์
จะมีโอกาสได้เห็นไหมอะคะ
เออ
ก็ถ้ามีคนติดต่อมาก็ก็ไปค่ะ
มีติดต่อมาบ้างหรือยัง
จริงจริงๆช่วงนี้ก็แบบมีบ้างแต่ว่าไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมาแบบเยอะเท่าไหร่แบบเหมือนว่าบทก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้ากับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เดี๋ยวเร็วนี้มีนาคีที่เขาเพิ่งบวงสรวงกันไป
จริงๆหนูอยากรับบทแบบไหนอะที่แบบที่ที่อยากเออแบบอยากเข้ากับตัวเองหรืออะไรเงี้ยที่แบบเห็นแล้วโอเคละ
จริงๆไม่มีบท specific ที่อยากเล่นค่ะแต่ว่าก็อยากลองอะไรแบบใหม่ๆที่ไม่เคยเล่นบ้างอย่างเออศูนย์สี่ก็เราเป็นผีแล้วแล้วก็เออนาคีก็เป็นอะไรที่แบบเราไม่คาดคิดเหมือนกันว่าแบบจะเป็นจะแบบจะมีคนชวนไปเล่นก็แบบตื่นเต้นเหมือนกัน
แล้วอย่างนาคีที่กำลังจะถ่ายทำใช่ไหมเป็นไงบ้าง
คือจริงๆอ่านบทแล้วก็ตื่นเต้นค่ะจริงๆตื่นเต้นตั้งแต่มีคนติด ต่อมาเพราะว่าเหมือนไม่ใช่สายเราเลยแบบ ไม่ไม่ใกล้เคียงกับสิ่งที่เคยทำมาอะไรเงี้ยค่ะก็ตื่นเต้นแล้วก็พุ่งกลับเป็นพี่ออมด้วยครั้งแรกด้วยก็ยิ่งแบบกดดันเข้าไปใหญ่อะไร
เดินสายไหว้หรือขอขมาหรืออะไรก่อน
ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะแบบตอนบวงสรวงก็แบบไม่มีโอกาสได้ไปอะไรเงี้ยก็ก็เสียดายอยู่เหมือนกันค่ะเพราะว่าเห็นว่าบวงสรวงเขาก็แบบไหว้แบบจัดเต็มเลย ก็ก็คิดว่าควรค่ะควรค่ะเพราะว่าเหมือนคนอื่นเขาก็แบบเหมือนไหว้กันไปแล้วก็หนูก็กลัวจะไปแบบทำให้การทำงานเขาติดขัดก็อาจจะต้องแบบตามเขาไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เรามีความเชื่อเรื่องนี้ พญานาคอะไร
จริงๆปกติเวลาแบบมีคนชวนชวนไปถ้าแบบมีโอกาสเหมือนจังหวะได้ก็ก็ไปก็แบบเหมือนไม่ได้ไม่ได้คิดแบบเรียกว่าอะไรไม่ได้เอ่อ strict มากแล้วก็แบบเหมือนไหลๆอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนี้ที่ทางเหนือน้ำท่วมบ้านเจหรือว่ามันมีมีผลกระทบอะไรกับทางครอบครัวเจไหม
เออ จริงๆก็จริงๆเราก็ติดตามมาตั้งแต่น้ำเริ่มท่วมภาคเหนือตั้งแต่เชียงรายเริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนว่าของเจก็จะเป็นช่วงเชียงใหม่ของของเชียงใหม่ก็จะเป็นเหมือนล็อตล็อตล็อตที่สองที่แบบที่เริ่มท่วมมาค่ะก็เออเจบอกท่วมซอยข้างๆบ้านเจแต่ยังไม่ถึงบ้านเจอะไรก็ก็เลยแบบ แต่ว่าที่บ้านเขาก็มีการแบบ prepare แล้วเพราะว่าแมวเจอยู่ที่เชียงใหม่
อย่างเจก็มีธุรกิจร้านอาหารอยู่ที่เชียงใหม่ด้วยป่ะ
ใช่ใช่
มันจะมีผลกระทบอะไรไหมหนูถ้าเกิดว่าน้ำมันมาเดี๋ยวเจก็เตรียมการอะไรมีการเล่าสู่กันฟังไหม
จริงๆเหมือนเขาเพิ่งเพิ่งกลับมาหนูก็ยังไม่ได้คุยอะไรกับเขามากแต่คิดว่าเออชีวิตคนในทุกที่ทุกที่ก็น่าจะแบบได้รับผลกระทบไม่มากก็น้อยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเจเองเขามีเขามีความกังวลอะไรบ้างไหมเรื่องกับเรื่องร้านร้านอะไรที่ที่ทางเชียงใหม่
จริงๆเรื่องธุรกิจหนูว่ายังไม่เห็นเขาพูดแล้วก็คิดว่าเขาไม่ได้กังวลเรื่องธุรกิจมากเท่าการที่แบบของพ่อกับแม่หรือว่าแม่หรือว่าคนที่อยู่นั่นแล้วก็เหมือนแบบผู้ประสบภัยทุกคนก็จะไปห่วงเรื่องนั้นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
จริงเจเขาว่าไงหรือว่าชวนทางโน้นลงมาเชียงกรุงเทพก่อนเลย
เหมือนทางนู้นเขาก็ดูดูอาการว่าแบบเป็นไงเพราะว่ามันก็มีแบบที่รัฐบาลเตือนแบบล็อตที่สองว่าเออจะมีนะให้ระวังนะหนูคิดว่าเขาก็คงจะมี prepare ค่ะเพราะว่าเอ่อตอนช่วงนั้นก็เหมือนปิดด้วยอะไรด้วยก็เหมือนไม่ค่อยได้คุยกันมากก็แบบมีถามบ้างอะไร
แต่แต่เขาก็มีแผนที่ตั้งรับสถานการณ์ไว้แล้วเราเตรียมรับสถานการณ์ไว้แล้วว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินก็จะต้องแผนหนึ่งแผนสองแผนสามอะไรอย่างเงี้ย
เอ อคิดว่าค่ะเพราะว่าตอนที่มีเอ่อมีเตือนมาหนูก็ถามว่าเออเขาเตือนแล้วนะว่าแบบเชียงใหม่แบบเอออาจจะมีมีท่วมนะมีแน่ๆอะไรเงี้ยก็เขาก็บอกเออเขาเขาเห็นข่าวแล้วก็ทางนั้นก็
อ่า
prepare กัน
ตอนนี้ตัวเจอยู่ที่ไหนอยู่ที่กรุงเทพหรืออยู่ที่เชียงใหม่
เจเพิ่งถึงกรุงเทพเมื่อเช้าค่ะเขาอยู่ไปดูไปมิไปอิตาลีกับคาริสตอนเช้าค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ยังเจอ